สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้เราก็จะนำข่าวสารเกี่ยวกับการแจกเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลมาฝากกันค่ะ และในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาแจ้งข่าวดีของผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 39 ที่อยู่ในพื้นที่ 13 จังหวัดสีแดงเข้มนะคะ ในวันพรุ่งนี้จะได้รับเงินเยียวยาคนละ 5,000 บาทนะคะ พรุ่งนี้ก็คือวันจันทร์ที่ 23 สิงหาคม เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้อย่าลืมตรวจเช็คบัญชีของเรานะคะว่ามีเงินเข้ามาไหม ถ้าใครได้รับเงินแล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครที่ไม่ได้รับเงินก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะคะ เราจะได้รู้ว่าได้รับเงินกันบ้างหรือเปล่านะคะ ส่วนตอนนี้นะคะยังมีเวลาอย่าลืมตรวจเช็คพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยนะคะ ว่าเราได้ทำการผูกบัญชีด้วยบัตรประชาชนหรือยัง เพราะมีหลายๆคนที่กลุ่มประกันสังคมมาตรา 33 ที่ได้รับเงินกันไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเงินไม่เข้านะคะ เป็นเพราะว่าไปผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเบอร์โทรศัพท์นะคะ อันนั้นไม่ได้นะคะ ต้องผูกด้วยบัตรประชาชนเท่านั้น แต่ที่มีหลายๆคนสอบถามเข้ามาว่า ถ้าผูกทั้งเบอร์โทรศัพท์ ผูกทั้งบัตรประชาชนทั้ง2อย่างล่ะ แบบนั้นก็คือได้นะคะ แต่ถ้าเราผูกแค่เบอร์โทรศัพท์อย่างเดียว อันนี้จะไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ลองตรวจเช็คเลยนะคะ ลองให้เพื่อนๆ หรือว่าให้พี่น้องโอนเงินเข้ามา ผ่านทางเลขบัตรประชาชนนะคะ ถ้าเข้ากับบัญชีที่เราผูกไว้ก็แสดงว่าเรียบร้อยไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะผูกบัญชีจริง แต่ว่าบัญชีนั้นถูกปิดไปแล้ว ไม่ได้ใช้งาน ไม่มีการเคลื่อนไหวมานานแล้ว ตรงนี้ทางประกันสังคมเขาก็จะไม่สามารถโอนเงินเข้ามาให้เราได้นะคะ เพราะฉะนั้นระหว่างนี้รอตรวจเช็คให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเราได้มีการเปลี่ยนชื่อสกุล ชื่อสกุลไม่ตรงกับฐานทะเบียนราษฎร์ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้เงินไม่สามารถโอนเงินเข้ามาให้เราได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ต้องกังวลใจนะคะสำหรับคนที่เช็คแล้วว่าตัวเองได้รับสิทธิ์ตรงนี้แน่นอนนะคะ ถ้าเราเกิดปัญหาเท่าที่พูดผ่านมานะคะ ไม่ว่าจะลืมผูกพร้อมเพย์ชื่อผิดสกุลผิด ตรงนี้ไม่เป็นไร เพราะว่าถ้าเราแก้ไขเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะทำการโอนเงินกลับมาให้เราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ต้องกังวลเลย ถ้าเกิดเราได้รับสิทธิ์ก็คือได้รับแน่นอนนะคะ และสำหรับกลุ่มประกันสังคมที่อยู่ใน 13 จังหวัดแรกนี้ จะได้รับเงินเยียวยาทั้งสิ้น 2 เดือนนะคะ งวดแรกก็คือในวันพรุ่งนี้ 23 สิงหาคม ส่วนในงวดที่ 2 นั้นก็น่าจะประมาณช่วงกลางๆเดือนกันยายนนะคะ เดี๋ยวทางเราจะตามให้อีกครั้งหนึ่งว่าตกลงแล้วจะเป็นวันที่เท่าไหร่ และสำหรับกลุ่มประกันสังคมมาตรา 39 ที่อยู่ใน 16 จังหวัดหลังตรงนี้ ก็จะได้รับในวันที่ 27 สิงหาคมนะคะ ก็คือวันศุกร์นี้นั่นเอง ยังไงแล้วพรุ่งนี้อย่าลืมคอมเมนต์แจ้งกันมาด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ